สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอบส่องเครื่องบินส่วนตัว BLACKPINK เผยค่าเช่าเหมาลำช็อกตาแตก แลนดิ้งถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับสี่สาวลิซ่าโรเซ่จีซูและเจนนี่แห่งวง BLACKPINK หลังออกเดินทางจากท่าอากาศยานกิมโปประเทศเกาหลีใต้ ด้วยเครื่องบินส่วนตัวเพื่อมาพบปะกับแฟนๆชาวไทย ในคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาแห่งชาติหรือสนามศุภชลาศัยล่าสุดเพจ Facebook Wingtips ได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบินของสี่สาว BLACKPINK ที่เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวสุดหรู Embraer Lineage หนึ่งพัน สัญชาติเยอรมนี ภาพเส้นทางการบินของเที่ยวบิน เอ เอช โอ ไนน์ โฟร์ โฟร์ ทรี ทรี ซึ่งเป็นเที่ยวบินเช่าเหมาลำ ทำการบินโดยเครื่องบิน Embraer Lineage หนึ่งพัน ทะเบียน ดี เอ ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู สัญชาติเยอรมนี ของสายการบิน Air Hamburg เดินทางจากท่าอากาศยานกิมโปเกาหลีใต้ เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยลงจอดที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารกลุ่มพิเศษคือศิลปินชื่อดัง BLACKPINK ที่เดินทางมาเตรียมแสดงคอนเสิร์ตที่สนามศุภชลาศัยในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมนี้ สำหรับเครื่องบินที่ใช้ในการเดินทางครั้งนี้เป็นเครื่องบินแบบ Embraer Lineage หนึ่งพัน ผลิตโดยบริษัท Embraer บริษัทผลิตเครื่องบินจากบราซิล ภายในจัดห้องโดยสารเพื่อให้บริการเช่าเหมาลำภายใต้สายการบิน Air Hamburg สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด สิบแปด คน มีพิสัยการบินสูงถึง แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกบนเครื่องมากมาย ทั้งนี้มีการเปิดเผยข้อมูลค่าใช้จ่ายในการเช่าเหมาลำเครื่องบินลำนี้ เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เหรียญต่อชั่วโมง อัตราค่าเช่าเหมาลำรายชั่วโมงไม่รวมภาษีน้ำมันเชื้อเพลิง และค่าธรรมเนียมอื่นๆทั้งหมด ค่าใช้จ่ายในการเช่าเหมาลำจะแตกต่างกันไปตามปีของยี่ห้อรุ่นตารางเวลาเส้นทาง ยอดรวมผู้โดยสารและสัมภาระและปัจจัยอื่นๆท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ